สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการทำเกลียวในนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำงาน DIY ด้วยตัวเองนะฮะ ว่าทำยังไงนะฮะทำยังไงถึงจะทำง่ายและมีความถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูก่อนว่าเราต้องมีเครื่องมือและอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ หนึ่งที่ต้องมีนะครับ ปากกาสำหรับจับชิ้นงาน สอง ดอกสำหรับเอาไว้เจาะชิ้นงานก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถดูในตารางนะฮะดูในตารางที่หน้าจอได้เลยนะครับว่าถ้าเราต้องการทำเกลียวใน ขนาด สาม มิล สี่ มิล ห้า มิล หก มิล แปด มิลอย่างเงี้ย เราต้องใช้ดอกเจาะขนาดเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถเจาะชิ้นงานได้ง่ายนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะครับใช้ดอกเจาะชิ้นงานให้เหมาะสมนะครับให้เหมาะสม ต่อไปนะ ข้อที่สามดอกต๊าปนะครับดอกต๊าปสำหรับทำเกลียวในนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อมาเป็นชุดนะครับมาเป็นชุดนะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมาดอกเดียวเนี่ยแล้วสำหรับงานเจาะทำเกลียวในเนี่ยสำหรับงานเหล็กจะยากนะครับ ให้ซื้อมาเป็นชุดที่มีสามดอกนะครับที่มีสามดอก ที่ผมจะบอกก็คือว่าเวลาที่เราจะทำเกลียวในนะครับ เราจะต้อง ใช้ดอกที่หนึ่ง ก่อนนะครับ พอดอกที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ค่อยตามด้วยดอกที่สอง นะครับแล้วก็ตามด้วยดอกที่สามนะครับ เราถึงจะทำเกลียวในได้ง่ายนะครับได้ง่ายและมีความถูกต้องนะครับ ดอกที่หนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าดอก ต๊าปเรียวนะฮะดอกต๊าปเรียว ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่หน้าจอนะครับฟันนะฮะฟันของดอกเนี่ยตรงปลายมันจะไม่ค่อยมีเห็นไหมครับมันจะเรียวๆนะครับตรงปลายมันจะไม่ค่อยมีนะครับเวลาที่เราใช้ดอกที่หนึ่งในการทำเกลียวลงไปเนี่ยมันจะช่วยประคองนะครับช่วยประคองตัวดอกนะฮะในการทำเกลียวครั้งแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับนะ มันจะมันจะยากแล้วก็ทำให้เวลาที่เรากดกดดอกลงไปเนี่ยมันง่ายนะครับ ดอกที่สองนะครับเราจะเรียกว่าดอกต๊าปตัวตามนะครับหรือปลั๊กนะครับปลั๊กนะ สังเกตที่ดอกก็คือมันจะเริ่มมีฟันเนี่ยใกล้ๆกับหัวหัวดอกขึ้นมานะครับ ดอกสุดท้ายนะครับสังเกตนะฟันมันก็จะเริ่มมันจะเริ่มเต็มเต็มหัวของมันนะครับ พอเราใช้ดอกสุดท้ายตามลงไปเนี่ย มันจะทำให้การ ทำเกลียวเนี่ยเต็มร่องขึ้นมานะครับผมนะ สำคัญนะครับนะถ้าเราต้องการทำงาน DIY ด้วยตัวเองอ่ะใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตที่ดอกเอาเองนะครับเนื่องจากว่าที่ตัวดอกนะครับที่ตัวดอกต๊าปเนี่ยมันจะไม่มีหมายเลขกำกับนะครับว่า ดอกไหนเป็นดอกที่หนึ่งดอกที่สองดอกที่สามนะครับต้องสังเกตจาก หัวดอกต๊าปเอาเอง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ด้ามจับดอกต๊าปมือนะฮะก็อย่าดูที่ราคามันถูกเกินไปนะครับดูที่เหมาะสมนะครับดูที่คุณภาพนะของชิ้นงานนะครับเราจะได้ใช้งานได้ ไปนานๆนะครับ และสิ่งที่ต้องดูนะครับในการเลือกซื้อนะให้ดูด้วยว่าด้ามจับตัวเนี้ยมันเหมาะกับเบอร์อะไรนะครับมันจะมีเขียนกำกับไว้นะครับ หรือที่ ที่ผมซื้อมานะครับเขาก็จะบอกไว้ว่า โนหนึ่งสลับใช้กับงานดอกต๊าปเบอร์อะไรนะครับโนสองเนี่ย ดอกต๊าปเบอร์อะไรนะครับตั้งแต่เบอร์ไหนถึงเบอร์ไหนนะครับก็คือซื้อมาให้เหมาะสมนะฮะให้เหมาะสมกับการทำงานนะครับ สำหรับเทคนิคการใส่ดอกดอกต๊าปนะครับ ให้เราวางตัวจับตัวด้ามนะฮะตัวตัวด้ามต๊าปมือเนี่ยวางไว้กับบนพื้นโต๊ะก่อนนะครับนะแล้วก็การใส่ดอกเนี่ยให้หย่อนนะฮะให้หย่อนตัวดอกลงไปนะครับนะถ้าเรา ทำกลับกันนะครับ มันจะทำให้ดอกเนี่ยร่วงได้ง่ายนะครับ การหมุนดอกต๊าปดอกแรกนะครับมันค่อนข้างจะยากนะครับเราต้องพยายามกดนะฮะกดแล้วก็ประคองนะครับประคองดอกให้มันขนานกับชิ้นงานของเราให้ได้ฉากนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับจนมันลงเกลียวแล้วจะง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราตามดอกแรกเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถตามด้วยดอกที่สองได้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่า ดอกที่สองและก็ดอกที่สามเนี่ยจะไม่ยากแล้วครับมันจะหมุนค่อนข้างง่ายนะครับ ฉะนั้นเวลาทำนะครับพยายามนะครับ ใช้ดอกให้ถูกนะครับตั้งแต่ดอกที่หนึ่งดอกที่สองดอกที่สามนะครับถึงจะได้เกลียวที่สมบูรณ์